สวัสดีเช้าวัน ศุกร์ครับผม วันนี้เป็น อีกวันหนึ่งที่มีแสงแดด แสงแดดยามเช้ามันจะสวยทุกคน เวลามัน ตกลงมากับต้นชะอะไร อะไร แจ็คสันบอกว่าปอไม่ทักผมเลยตั้งนานแล้วนี่ โอ้โอ้อะไรแม็กกี้ แม็กกี้แจ็คสัน โอ้แม็กกี้แม็กกี้กระโดดขึ้นตาเลยเลยเอ้ย แม็กกี้ แม็กกี้จะมาเกา หยุด หญิง หญิงแซงทางโค้ง หญิงว่าใครจะมาอะไรกับตาไม่ได้ นี่เดี๋ยวได้เจ็บนะ หญิงยังไง ให้ตานั่งไหม ผมจะนั่งตรงใต้ต้นชนะดีกว่าเขาจะได้ไม่ต้องมาหาผม หยุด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 เนาะ เนาะเนาะ ปล่อยเขาเล่นกัน ถ้าได้เจ็บนะเดี๋ยวตาจะอันนี้นะ แม็กกี้ แม็กกี้ แม็กกี้แม็กกี้กินสมุนไพร ชาน้ำโชคเหรอ น้ำโชค หยุด แม็กกี้ แม็กกี้มานี่หาตานี่ แม็กกี้มาหาตานี่ หยุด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  อย่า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  พวกเธออะไรกันนักหนาเนี่ย เมื่อกี้เธอหนักอะเมื่อกี้หนักอะ หนักมากเลย ตาอุ้ม หญิง หญิงอะไรอ่ะหยุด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  stop หยุด อะไรอะหญิง อะไรเนี่ย หญิงไม่ยอม หญิงเอาเธอก็อะไรไม่ยอม เอาไม่ยอมอะไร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 ดูดิทุกคนดูหญิงดิ หญิงโคตรเนียนเลย หญิงไม่ยอม เมื่อกี้ให้เมื่อกี้ขี่มั่งหญิง ให้เมื่อกี้นั่งตักตามั่ง โนมามองอยู่ทีนึงก็สะบัดหน้าหนีแล้ว ยังไม่กิน ยังมากินกาแฟทำอะไรอยู่ กาแฟนอน คนดูดิ เมื่อกี้ ตอนนี้ผมอยู่กับแม็กกี้ หญิงแล้วก็พี่มาร์ค <laughs> ผมอยากให้เห็นทุกคนมีน้ำโชคแล้วก็ นาโนะผมจ้องมองกันอยู่โน่นนะจ้องมองอยู่นั่น จ้องมองแบบ ริษยา ดูดวงตาเลย ยังไงอะ ยังไง หญิง หญิงยังไง แม็กกี้ยังไงเนี่ยแม็กกี้ แม็กกี้มากอดตาอะไรอย่างงี้ เมื่อกี้ไม่ยอมไปเลย อันนี้เนาะอันนี้ เธอไม่ต้องจ้องอย่างนั้น ทำไมจ้องกันอย่างนั้น ทำไมจ้องกันอย่างนั้น ทำไมจ้องงั้น โน้ทำไมเธอมองอย่างนั้นล่ะ โน้เขาใช้สายตามองแบบ คุ้นคิดอะทุกคน ทำไมมองอย่างนั้นนะ พวกเธอทำไมมองกันอย่างนั้น เดี๋ยวจะให้ดูว่าเขามองยังไงทุกคนลงก่อนตาจะเอากล้องไปถ่ายพวกนั้นนะ เขามองสามตัวมีนำโชคมาเวลนาโนมองแบบจ้องเขม็นเลย หญิงลงกันลงกันลงกันแล้วตาจะ ไปเอาเก้าอี้ ลงกันลง ลงกัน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  ลงกัน นะเมื่อกี้อ่ะเขาสายตากันมองอ่ะมองกันเป็นแถวเลยมองกันอย่างเงี้ย มองกันตาเป็นมันเลย เนี่ยมองกันอย่างเงี้ย <laughs> มองแบบหมั่นไส้อ่ะนะเดินมาแล้ว เดินมาแล้ว แม็กกี้ เนาะ เนาะโนเซนโอ้ลุงแจ็คสัน ไปหาลุงแจ็คสันดีกว่า ตามไปหาลุงแจ็คสันกันดีกว่า หาลุงแจ็คสันกันดีแจ็คสัน เห็นไหมเล่นกันจนขากระเพกอีกแล้ว ตอนแรกก็หายแล้วนี่ขากระเพกอีกแล้วแจ็คสันเนี่ย แจ็คสันหอมแจ็คสันกัน อะไรเนาะ ไหนเธอไม่ มาฉันไง เนาะ เนาะ อีเนื้อตัวป่วน กลางคืนเธอก็กอดแล้วกอดเยอะแยะ มึงแบ่งให้พี่เขากอดมั้งดิ ใช่ไหมนะที่ตา โอเคทุกคน ก็มาเล่นกับเด็กยามเช้านะปกติตอนเช้าผมไม่ค่อยได้ถ่าย ก็ แสงสวย ดูแสงนะโอ้แสงสวยหญิงนั่งอยู่ตรงนั้นสวย มองทำไม